ถุงยางหลุดคาในช่องคลอดทำไงดี ปัญหาถุงยางหลุดในช่องคลอด ถุงยางฉีก ถุงยางแตก มีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อย แต่เหตุการณ์ฉุกเฉินนี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ ซึ่งสาเหตุก็มักจะมาจากขนาดถุงยางอนามัยที่ไม่เหมาะสม ใช้ขนาดใหญ่และหลวมเกินไป ส่วนในกรณีที่ใช้ถุงยางขนาดเล็กจนเกินไปทำให้เกิดการรัดแน่น เกิดฉีกขาดได้ การใส่ถุงยางในขณะที่อวัยวะเพศยังไม่แข็งตัวเต็มที่ การใช้สารหล่อลื่นในปริมาณมากเกินไป และการใช้ถุงยางอนามัยที่ไม่ได้มาตรฐาน หรือเสื่อมสภาพแล้ว ถุงยางหลุดคาช่องคลอดอันตรายไหม อาจจะส่งผลทำให้เกิดการอักเสบและติดเชื้อภายในช่องคลอดหรือบริเวณปากมดลูกได้ วิธีเอาถุงยางออก ในกรณีที่ถุงยางหลุดในตำแหน่งที่ไม่ลึก สามารถใช้นิ้วมือที่สะอาดเขี่ยและหยิบเอาถุงยางออกจากช่องคลอดได้ด้วยตนเอง แต่ในกรณีที่ลึกมากจนไม่สามารถใช้นิ้วเขี่ยออกได้ ควรไปพบแพทย์ที่คลินิกนรีเวชใกล้บ้าน ไม่ควรใช้ครีม แหนบ หรืออุปกรณ์ใดๆ มาคีบถุงยางออกจากช่องคลอดด้วยตนเอง เพราะอาจทำให้เกิดรอยแผล รอยถลอกบริเวณปากช่องคลอด และผนังช่องคลอด จนทำให้เกิดการอักเสบและติดเชื้อตามมาได้ในภายหลังค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วพบกับข้อมูลสุขภาพดีๆได้ใหม่ที่ InTouch Medicare